สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ ป๊าดพี่น้องครับ ดราม่ายังบ่จบครับพี่น้องนะครับ ล่าสุดนะครับ ซองดูฮีนะครับ เพิ่นก็ตอบคำถามแทนบอสบิ๊กแบบซี้ครับพี่น้องนะครับ เพราะหยังติ เพราะว่ามี FC ทางฝ่ายของซองดูฮีครับ มาถามนะครับว่า ทำไมไม่เห็นบอสบิ๊กโพสต์อะไรเกี่ยวกับรถแห่เลย ประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ เห็นแต่ลาวออกมาไลฟ์สดซั่นพี่น้องนะครับ ซองดูฮีนะครับ เพิ่นก็ตอบแบบซี้ครับพี่น้องนะครับ บอกว่าบอสบิ๊กอาจจะยังไม่มีเวลาว่างในการโปรโมทช่วยครับ งานนางหลาย ผมในฐานะมาซัพพอร์ตแทนคันเก่า ก็ต้องโพสต์หางานให้ตัวเองไปด้วย ไม่ได้รอแค่โตเกียวอย่างเดียว ช่วยกันหาช่วยกันแบ่งปันซั่นพี่น้องนะครับ ซองดูฮีเพิ่นก็ตอบแบบซี้นะครับ คือจั่งซี้ครับพี่น้องนะครับ ทาง FC อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งซองดูฮีก็สงสัยนะครับว่าทำไมมีแต่ซองดูฮีโพสต์นะครับว่าบอสบิ๊กเนี่ยมาร่วมในส่วนของรถแห่ประมาณนี้ครับ แต่ทำไมไม่เห็นผู้ใหญ่บ้านเนี่ยโพสต์เลยอีกฝั่งนั้นประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ บ่แม่นครับพี่น้อง คือจั่งซี้ ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเพิ่นไลฟ์สดแล้วก็อธิบายขั้นตอนต่างๆแล้วนะครับ ที่ลาวยังบ่โพสต์ก็เพราะว่าลาวยังบ่ว่างอีหลีพี่น้องนะครับ ก็เลยบ่ทันได้โพสต์เป็นทางการนะครับ เพราะฉะนั้นซองดูฮีนะครับ เพิ่นก็เลยออกมาอธิบายแทนว่าเป็นจั่งซี้จั่งซั้นนะครับ อย่าดราม่าเด้อพี่น้องนะครับ แล้วในส่วนเรื่องของแฟนเก่าภรรยาเก่าของซองดูฮีนะครับ ล่าสุดลาวก็โพสต์แบบซี้ครับพี่น้องนะครับ ลาวก็บอกว่าเขาดราม่ารถแห่ซองดูฮีบ่จ้า เห็นเว้ากันหมาฮอดหู โดยส่วนตัวแล้วอดีตคืออดีต ทุกคนปรับปรุงแก้ไขได้ ไม่เคยคิดอยากให้พ่อของลูกจม มีแต่อยากให้มีงาน จะได้มีเงินส่งลูกทั้งสองคนได้ แต่ด้วยเมียมันพามั่น มันก็เลยโดนด่าบ่เซาซั่นพี่น้องนะครับ จั่งใดก็ให้โอกาสพ่อซอง มีงานเยอะๆนะคะ ส่วนตัวน้ำแค่ดูและให้กำลังใจห่างๆในฐานะแม่ของลูกเท่านั้น มื้อใดข้อยแต่งงานใหม่ ข้อยสิจ้างรถแห่ซองดูฮีซั่นพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องนะครับ ไผที่ดราม่าอดีตภรรยาว่าถิ่มลูกถิ่มเมียน่ะ ที่จริงสองคนนี้เขาตกลงกันแล้วนะครับ แล้วก็บ่มีหยังแล้วนะครับ อดีตภรรยาเพิ่นก็โพสต์ซัพพอร์ตซองดูฮีครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องนะครับ หนุ่มอ๋องเลยเอาข่าวสารมาบอกมาเล่าให้ฟังเด้อนะครับ ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดเรื่องนี้ก็ฝากคอมเมนต์ได้ครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ ถ้ามีข่าวสารดีๆมาอัปเดต เดี๋ยวเอามาฝากอีกรอบนึง คลิปนี้ลาไปก่อนครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ